อืม
แล้ววันนี้นะคะ พี่แขกนั่งฟังการแถลงข่าวของพรรคร่วมรัฐบาล
ครับ
ที่จะสนับสนุนแคนดิเดตจากพรรคเพื่อไทยเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป
อืม
สำหรับพี่แขกมองว่าสิ่งนี้ซิวิไลซ์มากคุณอะ
อืม
ปกติอะเวลาพรรคการเมืองโดนยุบหรือมีนายกโดนถอดถอนน่ะสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะมันคือความอลหม่านชุลมุน
อืม
แล้วมันจะมีการ
อืม
สลับขั้วเปลี่ยนข้างใช
ครับ อ่า อืม่
แต่ครั้งนี้นะ พี่แขกขอแสดงความชื่นชมต่อคุณอนุทินพี่แขกรู้สึกว่าสิ่งที่คุณอนุทินพูดอะมันแสดงออกซึ่งสปิริต ของ การเคารพ ระบบ รัฐสภาที่ให้เกียรติ พรรคที่เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลและเขามีแคนดิเดต3คนเมื่อคนที่1โดนสอยเขาก็ต้องเสนอ2คนที่เหลือคุณอนุทินพูดว่าครั้งนี้ผมไม่สู้ ผมรอสู้ในการเลือกตั้งครั้งหน้า
อืม
ไม่มีอะไรที่จะถูกต้องไปกว่านี้
อืมอืม
ไม่เพ้อเจ้อไม่เพ้อฝัน
อืม
ไม่สำแดงความเป็นสุภาพบุรุษจนเกินจริง
อืม อืมอืม
ตามหลักการแล้วผมมี70เสียงผมจะสู้ทำไม ผมก็ต้องให้เกียรติพรรคเพื่อไทย
อืม
แต่ไม่ได้แปลว่าในการเลือกตั้งครั้งหน้าเราจะไม่ใช่คู่แข่งกัน
อืม
ไม่มีอะไรจริงไปกว่านี้ และวันนี้ค่ะ หัวหน้าพรรคของทุกพรรคอะแสดงซึ่ง solidarity ว่าประเทศต้องได้ไปต่อ ประเทศเกียร์ว่างไม่ได้แม้แต่วันเดียว
อืม
ความเชื่อมั่นนักลงทุนหดหายความเชื่อมั่นของต่างประเทศหดหาย ความเชื่อมั่นทางการเมืองระบอบประชาธิปไตย จะสูญเสียตาม Time is very expensive อะไม่มีอะไรแพงไปกว่าเวลาอีกแล้ว ทุกคนนั่งหน้ากระดานแล้วก็พูดว่า
อืม
มันไม่ได้เรามานั่งอยู่ตรงเนี้ยไม่ใช่เพราะเรารักกัน แต่เรานั่งอยู่ตรงนี้เพราะเราเห็นว่าระบอบประชาธิปไตยรัฐสภาต้องได้ไปต่อตามครรลองของมัน
ครับ อืมอืมแปลว่าก็คือด้วย
และเรามี consensus ที่จะยกมือให้ ใครก็ตามที่พรรคเพื่อไทยเสนอ ให้เป็นนายกรัฐมนตรีและสานต่อ
อืม อืม
งานที่ทำมา358วันจบเคลียร์สวย
อืม
นี่คือสำหรับพี่แขกนะสิ่งนี้ชุบชูใจค่ะ
อืม
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ